หน้าแบบว่าซีดมาก มันเยิ้มมากทุกคน เพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน ตอนนี้มาถึงมหาสารคามแล้วนะคะ มาที่ ร้านนิดา วันนี้นะคะเราจะเลือกเป็น มีนวดไทยนวดน้ำมันขัดผิวสปาเท้า สครับอโรมา นี่คุณแม่วานิดาของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านนวดเปิดใหม่ เพิ่งแบบว่าใหม่เอี่ยมเอี่ยมอ่องนะคะ ที่สารคามมากันได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะ นวดสครับอโรมา เสร็จแล้วค่ะ นานมากแล้วที่ไม่ได้ขัดขี้ไคล เหนียวตุ้ยๆเลยทีเดียว <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ขี้ไคลออกไหมคะ
สุดยอดค่ะ
<laughs> คุณหมอชอบขัดขี้ไคลอยู่แล้วใช่ไหมคะ สครับขัดผิว นี่นะคะ แล้ววันนี้เราจะขาวใสอ่องต่องเลยทีเดียวค่ะ ขี้ไคลคือสิหลายแท้ มาเบิ่งค่ะ
Huh? Oh yeah.
นวดเสร็จแล้วค่ะ มืดแล้วด้วย
มืดแล้วด้วย เป็นยังไงคะ
<laughs> สบายค่ะ
ดื่มน้ำชาก่อนนะคะ ดื่มน้ำชาก่อนค่ะ
ดื่มน้ำชาก่อนนะคะ มีพระอบชาด้วย
เป็นยังไงคะ
อืม
สบายตัวไหม
สบายตัวมากเลยค่ะ สบายตัวมากนะคะ ทุกคนใครที่มาที่มหาสารคามก็มาที่ร้านนิดามาสซาจได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็นวดตัวเสร็จแล้วนะคะ
มีดาด้วย
ดื่มชาแบบสบายๆ พร้อมแบบไปนอนแล้วค่ะ ตอนเราเข้าสู่มหาสารคามกับร้านนิดามาสซาจ สบายตัวค่ะ มาเด้อมาเด้อ